ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ เอาละยังไงงานนี้ด่วนเลยนะเมื่อญี่ปุ่นขึ้นหน้าหนึ่ง FC โตเกียวสนใจจะคว้าตัวโจทานเข็มดีปราการหลังทีมชาติไทยไปร่วมทีมด่วนเมื่อญี่ปุ่นขึ้นหน้าหนึ่ง FC โตเกียวนะสนใจคว้าเจ้าส้มเช้งโดยกันนี้ตีข่าวใหญ่เมื่อทางด้านของฝั่งโจนาธารเข็มดีจะไปลุยศึกเจลีกโดยศึกยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นก็บอกได้เลยนะว่าฟุตบอลไทยเจแปนขึ้นหน้าหนึ่ง FC โตเกียวสนในการคว้าโจนาธารเข็มดีปราการหลังทีมชาติไทยนะฮะโดยสื่อญี่ปุ่นระบุเลยนะว่าโจนาธารเข็มดีกองหลังทีมชาติไทยซึ่งเล่นให้กับทางด้านของฝั่งราชบุรี FC ในดิวิชั่น 1 ของไทยกำลังที่จะมีลุ้นย้ายสู่เจลีกในขณะนี้ซึ่งสโมสร FC โตเกียวทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นให้ความสนใจในตัวกองหลังทีมชาติไทยรายนี้ไม่เพียงเท่านั้นยังคงมีสโมสรโชนันเบมเร่ที่ให้ความสนใจในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งด้านฝั่งโจนาธารเข็มดีนะครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติไทยวัย 22 ปีซึ่งเป็นลูกครึ่ง ไทยและก็เดนมาร์กนะฮะเป็นที่รู้จักในรูปร่างที่แข็งแกร่งและก็เป็นหนึ่งในกองหลังที่เรียกว่าดีสุดของประเทศไทยโดยการรายงานข่าวจากสื่อญี่ปุ่นระบุต่อไปอีกว่าโจนาธารเข็มดียังไม่ได้บรรลุข้อตกลงกับ BG ปทุมในดิวิชั่น 1 ของประเทศไทยตอนนี้ก็กลายเป็น FC โตเกียวและก็โชนันเบมเล่ที่ให้ความสนใจอย่างจริงจังและกำลังเร่งการเจรจาจะได้กองหลังทีมชาติไทยรายนี้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในครั้งนี้ ทั้งนี้ปัจจุบันโจนาธารเข็มดีได้พิสูจน์นะฮะตนเองจนกระทั่งกลายเป็นแนวรับคนสำคัญของมาสดาอิชิกับทีมชาติไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ได้ผมเจ้าส้มเช้งของเรานะฮะดูแล้วเนี่ยกลับมาเนื้อหอมกันอีกครั้งไม่แน่อาจจะได้ไปเจลีกในครั้งนี้ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับโผ 11 ตัวจริงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสิงคโปร์โดยการนี้มาสดาอิชินะฮะหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกไปเยือนถิ่นทีมชาติสิงคโปร์ณสนามแห่งชาติสิงคโปร์ที่ประเทศสิงคโปร์ในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป A ในนัดที่ 3 วันที่ 17 ธันวาคมที่จะถึงนี้ซึ่งถือว่าเป็นแมตช์ชี้ชะตาในการเข้ารอบของทีมชาติไทยโดยจำเป็นอย่างยิ่งที่ไทยจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเปิดนะฮะ 11 ตัวจริงของทีมชาติไทย ซึ่งคาดการณ์กันว่าอิชิจะส่งลงชี้ชะตาแชมป์กลุ่มกับทีมชาติสิงคโปร์ในการนี้เริ่มไปที่ผู้รักษาประตูจะเป็นด้านของปฏิวัติคำไหม กองหลังก็จะเป็นนิโคลัส มิเคลสัน โจทันเข็มดี พันษาเหมิบูลและก็ทิตาธรอักษรศรีกองกลางคู่กลางรับก็จะเป็นเดเรเทพป้อมพันธ์วินเรนบอยเดอโชกองกลางสามประสานแนวรุกก็จะเป็นสุบนัทเหมือนตาเพียรดลฉ่ำรัศมีและก็สุภโชคสารชาติส่วนกองหน้าก็จะเป็นแพทริกกุนสตาฟสันในครั้งนี้นั่นเองนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นโผที่คาดการณ์11ตัวจริงคาดว่าน่าจะเป็นเช่นนี้หรือไม่งานนี้ต้องรอลุ้นในวันพรุ่งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ความรู้สึกแฟนบอลสิงคโปร์หลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยเกมกับมาเลเซียในครั้งนี้ โดยกันนี้ ควันหลงหลังเกมทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอินะฮะเฉือนเอาชนะทีมเสือเหลืองทีมชาติมาเลเซียไปได้ 1-0 การแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 รอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป A ซึ่งความรู้สึกของแฟนสิงคโปร์หลังเห็นวิธีการเล่นที่ทีมชาติไทยเกมกับมาเลเซียนั้นโดยคอมเมนต์ก็จะมีดังต่อไปนี้ คอมเมนต์แรกได้บอกว่าหากได้ดูการแข่งขันที่ไทยพบมาเลเซียฉันคิดว่าจะสามารถชนะไทยได้คอมเมนต์ต่อมาบางครั้งไทยก็ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่เราคิดเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมาสวัสดีไลออนฟังคนขี้โม้ที่นี่นะเชื่อมั่นในตนเองยืนยันตำแหน่งของเราในรอบรองชนะเลิศด้วยการเอาชนะไทยในวันอังคารนี้พวกเขาเอาชนะได้ง่ายมากเช่นเดียวกับสโมสรของเราที่เอาชนะการท่าเรือ FC และแบงคอกยูไนเต็ดอย่าให้ความเคารพเด็กหนุ่มของไทยมากเกินไปกดดันพวกเขาอย่างหนักตลอด 90 นาทีมีผู้เล่นที่มีคุณสมบัติมากมายอยู่ในทีมอยู่แล้วท่ามกลางพวกคุณอยู่แล้วมอบความตะลึงให้กับพวกเขาซะเราจะอยู่ที่สนามเพื่อเชียร์คุณจำไว้นะว่าอย่าเชื่อว่าพวกเขาดีกว่าคุณคอมเมนต์ต่อมาหากมาเลเซียไม่ผิดพลาดพวกเขาก็มีสิทธิ์ชนะไทยได้เราก็มีสิทธิ์ชนะไทยได้เช่นเดียวกันคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์แสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนในเกมรุกเราควรจะตั้งรับให้แน่นและก็รอโอกาสเพื่อจะได้ตอบโต้กลับไป คอมเมนต์ต่อมาแมตช์กับมาเลเซียไทยแลนด์แสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนมากมายนะ คอมเมนต์ต่อมาตอนนี้ส่วนที่ยากลำบากได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คอมเมนต์ต่อมาส่วนใหญ่แล้วเราจะแพ้ไทยแต่ถ้าเราเสมอกับมาเลเซียได้เราก็จะผ่านเข้าสู่รอบด้วยผลต่างประตูอย่าโดนไทยถล่มเละก็แล้วกันคอมเมนต์ต่อมาฉันไม่แน่ใจนะว่าทำไมการผ่านบอลของเรานั้นถึงเป็นปัญหามาโดยตลอดหลายปีฉันคิดว่าการมีโค้ชชาวญี่ปุ่นจะช่วยปรับปรุงได้แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ถึงเวลาจะต้องหาโค้ชสเปนมาแล้ว คอมเมนต์ต่อมาแนวรับของเรานั้นดูสั่นคลอนและการผ่านบอลของเรานั้นดีต้องดีขึ้นหากสิงคโปร์ไม่สามารถจะเอาชนะไทยได้ก็ต้องมาเอาชนะมาเลเซียเพื่อจะเข้ารอบรองชนะเลิศได้ คอมเมนต์ต่อมาเรายังไม่แน่ใจว่าเรานั้นจะรับมือกับ2นัดสุดท้ายและผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในครั้งนี้ได้หรือไม่อย่างไรก็ตามฉันหวังว่าเราจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้พร้อมกับไทยนะ คอมเมนต์ต่อมานัดต่อไปที่จะพบกับไทยในบ้านเป็นการจัดจอดรถบัสผมหวังว่าจะไม่แพ้มากถึง3ประตูหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเก็บแต้มจากไทยเกมล่าสุดที่กัวลาลัมเปอร์จะมีพื้นที่หายใจมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่ามาเลเซียต้องชนะ4ประตูเพื่อผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปการที่ชาฟูวันมีประสบการณ์ในมาเลเซียจะช่วยให้ผู้เล่นเยาวชนของเรามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นคอมเมนต์ต่อมาต้องมั่นใจเลยนะว่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นเมื่อเจอกับไทยและก็มาเลเซียและก็หลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้แม้จะต้องจอดรถบัสและก็สร้างความหงุดหงิดใจให้กับฝ่ายตรงข้ามและก็การโต้กลับไปก็ตามทีจำได้ไหมว่าเมื่อ2ปีก่อนสิงคโปร์สามารถเสมอกับเวียดนามซึ่งเป็นเต็งหนึ่งได้เมื่อต้องเสมอเพื่อจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนัดสุดท้ายของกลุ่มกับมาเลเซียสิงคโปร์กลับพ่ายไปด้วยสกอร์1-4 โดยที่ไม่เปิดเผยชื่อผู้เล่นหลีกเลี่ยงการส่งผู้เล่นที่ไม่น่าเชื่อถือลงสนามเช่นผู้เล่นที่ช้าและผู้เล่นที่มักจะทำผิดพลาดอย่างโง่เขลา คอมเมนต์ต่อมาความท้าทายที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นแล้วการพบกันกับทีมที่แข็งแกร่ง2ทีมไทยและก็มาเลเซียหวังว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีในช่วงนัดหน้าในครั้งนี้นะนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลนะของทางทีมชาติสิงคโปร์ที่บอกได้เลยนะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ยอมที่จะให้พวกเขานั้นพ่ายแพ้ทีมชาติไทยเด็ดขาดเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงดราม่าค่อยว่ากันนะส่องเส้นทางช้างศึกลุ้นชนอีเหนาลุ้นชิงเหียนโดยในนาทีนี้เรื่องฟุตบอลไทยคงจะหนีไม่พ้นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำในเกมที่ทีมชาติไทยชนะมาเลเซีย 1-0 ศึกอาเซียนคัพ 2024 โดยหลังจบเกมมาดามแป้งพานักเตะเดินขอบคุณแฟนบอลรอบสนามทว่าเกิดกระแสวิจารณ์ร้อนแรงเนื่องจากว่าโค้ชมาสดาอิชิอิเลือกจะเดินกลับห้องพักทันทีสร้างข้อสงสัยเกี่ยวกับความไม่ลงรอยกันในการตัดสินใจระหว่างทั้งสองฝ่ายในครั้งนี้หรือไม่ล่าสุดนั้นกุนซือเลือดสมุไดบรูก็ได้ขอโทษมาดามแป้งและก็แฟนบอลผ่านทางข้อความไลน์และระบุว่าตั้งใจจะแก้ไขพฤติกรรมในอนาคตนั่นอาจจะทำให้ทุกอย่างอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นในเร็ววันนี้กลับมาที่ทีมชาติไทยแม้ยังไม่จบรอบแบ่งกลุ่มแต่ตอนนี้ทิศทางของแฟนบอลหลายคนเชื่อว่าโอกาสที่เราจะตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบรองฐานะแชมป์กลุ่มมีสูงหลังปรับคู่ปรับอย่างมาเลเซียแบบผืดจับ 17 ธันวาคมพบสิงคโปร์นัดเยือน 20 ธันวาคมพบกัมพูชานัดเย้าโปรแกรมของไทยอีก 2 เกมบอกตามตรงว่าไม่น่ามีปัญหาในการลุ้นป้องกันแชมป์เพราะเราเก็บ 6 แต้มเต็มและก็เป็นทีมเดียวที่ยังคงไม่เสียประตูฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนเป็นที่รู้จักในชื่อ AFF Mitsubishi Electric Cup ชื่อเดิมคือ AFF Suzuki Cup มีการจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ช่วงปี 1996 โดยทีมที่คว้าแชมป์มากที่สุดก็คือพวกเราทีมไทย 7 สมัย สิงคโปร์ 4 สมัย เวียดนาม 2 สมัย และทีมชาติมาเลเซีย 1 สมัย โดยในปีนี้เรามีโอกาสเจอกับ 2 ทีมที่ถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์เช่นกัน โดยเฉพาะอินโดนีเซีย หากไม่มีอะไรผิดพลาดในรอบต่อไป พวกเขาน่าจะเจอกับเรา เนื่องจากว่าเพิ่งจะบุกไปพลาดพ่ายแพ้เวียดนามไป 0-1 ในกรุ๊ป B ส่วนเวียดนามหากว่ายังคงรักษามาตรฐานเดิม มีโอกาสจะได้เข้าไปถึงรอบลึกๆนะฮะ และก็เกมในฝันของพวกเขา และคงจะหนีไม่พ้นกับการแก้มือที่ทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศ หลังอกหักแพ้มาในปี 2022 สุดท้ายเราไปสรุปผลงานกับอิชิอิกันสักหน่อย เพราะนี่ใกล้จะครบ 1 ขวบแล้วในการคุมทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยแพ้ญี่ปุ่นไป 0-5 นัดกระชับมิตร ชนะคีร์กิสถานไป 2-0 เอเชียนคัพ เสมอโอมานไป 0-0 ศึกเอเชียนคัพ เสมอซาอุดิอาระเบียไป 0-0 ศึกเอเชียนคัพ แพ้ซาอุดิอาระเบีย 1-2 ศึกเอเชียนคัพ เสมอเกาหลีใต้ 1-1 คัดบอลโลก แพ้เกาหลีใต้ 0-3 ศึกคัดบอลโลก เสมอกับจีนไป 1-1 ศึกคัดบอลโลก ชนะสิงคโปร์ 3-1 คัดบอลโลก ชนะเวียดนาม 2-1 กระชับมิตร ชนะฟิลิปปินส์ 3-1 คิงส์คัพ ชนะซีเรีย 2-1 คิงส์คัพ เสมอเลบานอน 0-0 กระชับมิตร เสมอสปป.ลาว 1-1 กระชับมิตร ชนะติมอร์เลสเต้ 10-0 AFF และก็ชนะมาเลเซีย 1-0 ศึก AFF เรียกว่าชนะไป 7 เสมอ 8 แพ้ไป 3 ยิงไปตั้ง 31 ประตู และก็เสียไปเพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้น และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ